สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert รายการที่เราจะมาติดตามข่าวสารฮิปฮอปรายวันกับผมริวล้อ AKA นังอีก แล้ววันนี้ฮะอาจจะเปลี่ยนพื้นที่กันนิดหน่อยเสียงอาจจะยังไม่ดีอะไรมากอย่างที่เห็นฮะพอดีว่าผมเนี่ยย้ายคอนโดอ่ะก็ย้ายที่อยู่กันแล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อนะฮะช่วยๆกันกดไลค์กด sub กดแชร์เพื่อที่จะได้ผมเนี่ยหาเงินหาอะไรไปช่วยออกจ่ายค่าคอนโดค่าน้ำค่าไฟกันด้วยนะอ่ะวันนี้ฮะในที่สุดก็ถึงแล้วถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาพูดถึงจุดจบของ DaBaby หลังจากที่เจ้าตัวฮะก่อวีรกรรมไว้เยอะมากเลยในช่วงประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมานะ ไม่ว่าจะไปงัดกับ Megan Thee Stallion เพื่อนรักของเขาไปเข้าข้าง Tory Lanez นอกจากนั้นฮะในวันที่ 25 ที่ผ่านมาหรือเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเองณคอนเสิร์ต Rolling Loud ฮะ DaBaby ได้ทำการด่า LGBTQ+ นะวงการเรียกว่า queer ว่าเกย์อะไรอย่างนี้บอกว่าทุกคนเนี่ยติดเอดส์เรื่องราวจะเป็นมาไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกันไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ และถ้าใครไม่รู้ฮะ จริง ๆ แล้วเนี่ย เรื่องราวมันทุเรศมาตั้งแต่setlist ของ DaBaby ที่ Rolling Loud เนี่ย ออกมาแล้วฮะ ทุกคนจำได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมฮะ ว่า Megan Thee Stallion เนี่ย ถูก Tory Lanez ยิง allegedly นะ หรือว่าถูกกล่าวหาก็ไม่รู้ว่าอะไรกันบ้างนะ allegedly allegedly หลังจากที่ Tory Lanez ถูกกล่าวหาว่ายิง Megan Thee Stallion งานนี้เนี่ย Megan ซึ่งสนิทกับ DaBaby ก็เลยให้ DaBaby ฮะห้ามปล่อยเพลงที่ feat กับ Tory Lanez อะแล้วก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะปิดไม่ให้ Tory Lanez ดังขึ้นมาได้ แล้วก็กระแสสังคมหนักมากฮะทุกคนด่าทอคือมึงยิงผู้หญิงอะยังไงก็โดนด่าอยู่แล้ว แน่นอนฮะ แต่อย่างไรก็ตามสักพักหนึ่งอยู่ดีๆฮะ DaBaby หักหลัง Megan Thee Stallion โดยการปล่อยเพลงที่ feat กับ Tory Lanez ทำให้เกิดกระแสอย่างมาก งานนี้ฮะทั้งสองฝั่งตีกันไปตีกันมา สามารถไปติดตามชมได้ผมทำดราม่านี้ไว้แล้วใน channel ของเราฮะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องยังไง เรื่องนี้เกี่ยวข้องมากฮะ เพราะว่าหลังจากที่ Megan Thee Stallion กับ DaBaby ตีกันทั้งๆที่ทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทและมีเพลงกันเยอะมากเนี่ย ขณะที่ DaBaby กำลังจะไป Rolling Loud ฮะเขาได้ออก setlist เพลงที่จะเล่นมา รู้ไหมฮะ เรื่องนี้แค่setlist เนี้ยจริง ๆ ก็ควรจะทำให้ DaBaby นี่ถูกแบนแล้วครับ เพราะ DaBaby ฮะ ทั้งๆที่ตัวเองตีกับ Megan Thee Stallion ใน tracklist ที่เขาไปเล่นที่ Rolling Loud เนี่ยเขาเอาเพลง Megan Thee Stallion ไปเล่นด้วย 2 เพลงฮะ และระหว่างนั้นเล่นเพลงแรกเสร็จ กำลังจะเล่นเพลงที่ 2 เขาทำอะไรรู้ไหมฮะ เขาเอา Tory Lanez ขึ้นมาเล่นเพลงที่ feat กับเขาคั่นกลางที่ DaBaby เนี่ยเอาเพลง Megan Thee Stallion มาเล่น เอาหาเรื่องกันชัดๆงานนี้บอกเลยว่าแม่งคือการหาเรื่องอย่างแน่นอนฮะ เอา Tory Lanez ที่ตีกับ Megan Thee Stallion ขึ้นมากลางคอนเสิร์ต งานนี้ก็รู้เลยว่ากูอ่ะไม่ใช่พวกมึงอีกต่อไปแล้ว Megan Thee Stallion กูคือพวก Tory Lanez นอกจากนั้นยังเอามาเล่นระหว่างเพลงที่เอาเพลงของ Megan มา cover อีก อันนี้ก็ทุเรศพออยู่แล้วฮะ นี่ก็เป็นกระแสพออยู่แล้วนะ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องมันยิ่งใหญ่กว่านั้นฮะ เพราะในขณะที่ DaBaby ของเรากำลังเล่นเพลงเพลงหนึ่งอยู่ฮะ เขาต้องการจะให้คนดูเว้ย ยกแฟลชชูแฟลชขึ้นมา และสิ่งที่เขาพูดฮะจะทำให้ วงการนี้เปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะบอกเลยว่า DaBaby เนี่ย มีสิทธิ์จบลงอย่างแน่นอนฮะ เพราะเขาได้พูดขึ้นมาว่า อ้าว ผู้ชายคนไหนที่ไม่ได้เป็นเกย์ ที่ไม่ได้เป็นเอดส์ที่ไม่ได้มีเชื้อ HIV ยกแฟลชขึ้นมา ผู้หญิงคนไหน ที่จีมิหอมเหมือนน้ำเปล่า ขอให้ยกแฟลชขึ้นมา นอกจากนั้นเนี่ยยังได้ตะโกนช็อตสุดท้ายว่าไอ้พวกผู้ชายที่เป็นพวกกู ไอ้พวกที่ไม่ได้อมจูคนอื่น ไม่ได้อมจูผู้ชายคนอื่นอยู่ที่ลานจอดรถไม่ได้เป็นเกย์เนี่ยไม่ได้เป็น HIV ไม่ได้จะเป็นโรคติดเชื้อน่าเกลียดที่จะตายภายใน 2-3 อาทิตย์เนี่ยไหนมึงยกไฟขึ้นมาหน่อยซิโอ้โห บอกได้เลยว่าเขาก็คงว่าจะคิดว่าเขาเนี่ยปลุกไฟในตัวแฟนคลับของเขาแล้วก็ทำให้ทุกคนฮึกเหิมอะที่ไหนได้เรื่องแม่งตรงกันข้ามเลยเว้ยสิ่งที่ DaBaby พูดออกมาเนี่ยครับทำให้หลังจากนั้น DaBaby โดน cancel จากทุกคนในจักรวาลฮะหลายๆคนออกมาด่าไม่ว่าจะเป็นตำนานอย่างเอลตันจอห์นของเราแองเจลิก้ารอสโจนาธานแวนเนสอินเดียมัวมาดอนน่าหรือแม้กระทั่งมือกลองฮิปฮอปในตำนานอย่าง Questlove ฮะก็ออกมาด่า DaBaby ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาเดินหมากพลาดแล้ว นอกจากนั้นฮะ Dua Lipa ของเราฮะที่ได้ขึ้นรับรางวัลก็เอาชื่อ DaBaby ที่มีเพลง feat กับเธอในอัลบั้มนั้นเอาตัดชื่อ DaBaby ออกไปเลย งานนี้ DaBaby ฮะเรียกได้ว่าโดนลุมกระหน่ำอย่างรุนแรงฮะซึ่ง แม้ว่าจะมีคนออกมาด่าฮะก็แน่นอนว่าจะต้องมีคนออกมา save DaBaby อย่างแน่นอนใช่ไหมฮะ แต่คนเหล่านั้นเป็นใคร เดี๋ยวผมจะพูดชื่อ แล้วคุณฟังคุณก็จะรู้เอง คนที่ออกมา save DaBaby ฮะมี T.I. Boosie NLE Choppa Tory Lanez ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ฮะ ทุกคนที่ผมพูดมาทุกคนที่ออกมาปกป้อง DaBaby มีเรื่องโดนอินเทอร์เน็ตลุมด่า แล้วก็เป็นคนเหี้ยหมดเลยครับ ยกเว้น NLE Choppa NLE Choppa แค่หลุดดอกเฉยๆฮะ Boosie เนี่ย เป็นคนเกลียดเกย์อยู่แล้ว มีเรื่องกับกระเทยออกมาเนี่ยฮะ ปกป้อง DaBaby โดยการด่า Lil Nas X ด้วยนะ บอกทำไมที Lil Nas X แม่งเป็นเกย์แม่งยัง ถ้าเกิดว่ามึงชอบ Lil Nas X มึงก็ไปแก้ผ้าเต้นกับเขา นี่มันทางของ Baby อ่ะนอกจากนั้นฮะ T.I. ก็ยังออกมาบอกว่าเหล่าสังคมเกย์เนี่ยหลังจากที่ LGBTQ อะนะ หลังจากที่ DaBaby ออกมาพูดอะไรเนี่ยทุกคนเนี่ยลุมบูลลี่ บอกว่า LGBTQ เนี่ยบูลลี่ทำให้ DaBaby เนี่ยไม่มีทางเกิดฮะรวมไปกระทั่ง Tory Lanez ที่ออกมาปกป้อง DaBaby โดยการบอกว่า ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่แรปเปอร์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดในสิ่งที่เขาคิด เขาคิดแล้วเขาก็จะต้องพูดได้ เขาไปอยู่บนเวทีเนี่ยเขามีหน้าที่ทำให้ทุกคนฮึกเหิม ไม่ได้มานั่งคิดหน้าคิดหลังว่าตัวเองจะพูดอะไร ดูครับแต่ละอย่างที่ศิลปินแต่ละคนออกมาปกป้อง DaBaby ฮะ Tory Lanez ยิงผู้หญิง Boosie เกลียดผู้หญิง T.I. กับแฟนเพิ่งมีข่าวฮะ รู้หรือเปล่าแรปเปอร์ T.I. กับแฟนสาวไทนี่ของเขาภรรยาเก่า เคยมีข่าวว่าสมัยเด็กๆฮะ สมัยวัยรุ่นกันเนี่ย ชอบซื้อบริการไม่ได้ซื้อนะ เอาเด็กมาหมกแล้วก็ทำเซ็กหมู่กันเว้ยทั้ง T.I. แล้วก็ไทนี่แฟนของเขาเซ็กหมู่กับเด็กๆ ซื้อเด็กซื้ออะไรมา นี่แหละฮะ คนที่ออกมาปกป้อง DaBaby มันมี เขาเรียกว่าอะไร credibility ที่ไหนอะพูดมาใครฟังอะถามหน่อยจริง ๆ แล้วอะใช่ไหมล่ะฮะ นอกจากนั้นนะ สิ่งที่ดูท่าว่าจะน่าเกลียดที่สุดจากเรื่องนี้ฮะ คือหลังจากนั้นฮะ DaBaby ออกมาไลฟ์สด แล้วก็ออกมาบอกว่า เขาเนี่ยไม่ได้ว่าเขาไม่ได้มีอะไรติดข้องกับชาว LGBTQ นะ เพราะเขามั่นใจว่าแฟนคลับของเขาเนี่ย ไม่ใช่พวกติดยา ไม่ใช่พวกมั่วเซ็ก เพราะฉะนั้นแฟนคลับของเขาถึงจะเป็นเกย์เนี่ยก็ไม่มีใครเป็นเอดส์แน่นอนเขาก็เลยพูดออกมาอย่างนั้น โอ้โห ยิ่งพูดยิ่งแย่ฮะบอกเลยยิ่งพูดยิ่งแย่ฮะ <laughs> หลังจากที่ DaBaby ออกมาไลฟ์แน่นอนก็โดนด่าไปอีกตามเคย หลังจากนั้นฮะมันมีโพสต์2โพสต์ที่เขาออกมาพูดน่าจะเป็นจุดจบของตัว DaBaby เองนั่นแหละ DaBaby ฮะออกมาโพสต์ไว้ในโพสต์แรก บอกว่าทุกๆคนที่ติดเชื้อเอดส์หรือ HIV เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์โกรธกับสิ่งที่เขาพูดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ขอโทษ แต่อย่างไรก็ตามแก๊ง LGBTQ เนี่ยผมไม่ได้ด่าคุณฮะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกคุณ ขอให้พวกคุณเนี่ยเดินตามทางของพวกคุณเถอะอย่ามายุ่งเกี่ยวกันเลย อย่ามาด่าผมเลย เห็นไหมฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่า DaBaby จะพูดอะไรออกมาเนี่ยเราสามารถเห็นได้ว่าจริงๆ DaBaby ไม่ชอบ LGBTQ ฮะทุกอย่างที่เขาพูดออกมาต่อให้มันจะดูเอ้ยมีเหตุผลมึงไม่ชอบ LGBTQ อยู่ดี และมันแปลว่าอะไรฮะมันแปลว่าสิ่งที่มึงพูดมาในคอนเสิร์ต Rolling Loud มึงพูดมาจากความคิดของมึงจริงๆเว้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องอะไรมากฮะนี่แหละฮะ DaBaby ก็แค่เกลียดเกย์แค่นั้นเองฮะแต่ทุกวันนี้ โลกมันไปถึงไหนกันแล้วทำไมคุณยังจะมาคิดแบบนี้อีกฮะ ในขณะที่ทุกอย่างกำลังชุลมุนชุลเกกันอยู่ฮะเรื่องราวทั้งหมดก็แย่ลงอย่างที่มันคงจะแย่ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะฮะ เพราะอะไร เพราะอยู่ดีๆ DaBaby ครับ DaBaby ของเราได้ลงโพสต์ใน Twitter ขอโทษอีกครั้งหนึ่ง ต่อ LGBTQ ฮะ แต่เขาก็ไม่ได้เชิงจะขอโทษขนาดนั้นหรอกถ้าใครได้อ่านนะ DaBaby เนี่ยได้พูดไว้ว่าโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วทำให้คนหลายๆคนเนี่ยต้องการจะทำลายล้างคุณก่อนที่คุณจะมีโอกาสได้เติบโต หรือว่าได้เรียนรู้ในสิ่งที่คุณทำผิดไปอีก ในฐานะผู้ชายคนหนึ่งนะผมก็ทำอะไรผิดและผมก็สร้างทุกอย่างมาจากมือของผม ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ แต่ยังไงก็ตามฮะ การที่มีผู้คนที่ผมรู้จักที่สนิทกับผมเนี่ยมาด่าผมมาทำให้ผมรู้สึกผิดมาบอกว่าผมเนี่ยผิดในเรื่องนี้ ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ คุณแค่มาสอนผมแค่มาบอกผมว่าเรื่องนี้มันจะต้องทำยังไงให้ความรู้ผมอะเกี่ยวกับเรื่อง LGBTQ เพราะจริงๆแล้วผมอาจจะแค่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ได้นะ อย่างไรก็ตามอะ DaBaby ของเราบอกว่าผมขอบคุณทุกคน ที่เข้ามาสอนผมด้วยความจริงใจด้วยความรักไม่ได้มาด่าผมคนที่ทักมาคนที่อะไรมาไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามนะก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็ขอโทษวงการ LGBTQ ที่พูดจาทำให้ทุกคนเสียความรู้สึก อีกครั้งหนึ่งฮะขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกจากสิ่งที่ผมพูดไปโดยไม่ได้คิดในเรื่อง HIV และ AIDS เพราะผมมีความรู้ไม่มากพอ DaBaby ข้อความนี้ฮะ คุณลองเอาไอ้ข้อความที่ผมพูดมาเมื่อกี้ที่ DaBaby โพสต์ใน Twitter กับสิ่งที่เขาพูดมาทั้งคลิปเนี้ยที่ผมพูดมันคนเดียวกันที่ไหนอะ <laughs> ใช่ไหมมันคนละคนกันฮะไอ้คนที่ออกมาขอโทษเนี่ยเขารู้กันหมดฮะมันค่ายเนี่ยทำการพิมพ์ message ขอโทษอันเนี้ยแล้วก็เอาลงอินเทอร์เน็ตให้มันดูว่า DaBaby ขอโทษ และสิ่งที่โป๊ะที่สุดก็คือ หลังจากที่ คนในวงการออกมาบอกกันว่าเอ้ย DaBaby ขอโทษแต่มันดูไม่ใช่ DaBaby ว่ะมันไม่ใช่คนเดียวที่ออกมาบอกว่าสุดท้ายแล้วกูก็ไม่ชอบเกย์พวกเกย์ติดยาพวกเกย์มั่วซั่วกันไปเรื่อยจนติดเอดส์มึงมาขอโทษอย่างเงี้ยไม่ใช่แน่นอนฮะค่ายแน่นอน สักพักเดียวฮะเวลาผ่านไปแค่ไม่ถึง1อาทิตย์ฮะ 3-4 วันโพสต์เนี้ยโดนลบ DaBaby ลบโพสต์ไปเลยช่างแม่งกูไม่ขอโทษอะไรแล้วนี่แหละครับความจริงอย่างที่ผมบอกฮะ DaBaby เพลงอาจจะดี ทุกอย่างอาจจะดีวันนี้เนี่ยกระแสมาอย่างรุนแรงเลยคงไม่มีใครพูดถึงว่าเวลา 1-2 ปีที่ผ่านมาไม่มีใครเดือดเท่า DaBaby ฮะแต่คุณอย่าลืมฮะ ในเวลา 1-2 ปีที่ผ่านมา นอกจากเรื่องนี้คุณเคยเห็น DaBaby ต่อยผู้หญิงจำได้ไหมเราเคยทำข่าวกันไปแล้วฉุดกระชากลากถู DaBaby แม่งซัดเลย ไหนจะมีเรื่องที่ต่อยคนที่ร้านหลุยส์วิตตองที่เขาบอกว่าบอดี้การ์ดเขาต่อยจนหน้าแหกไปเห็นไหมฮะว่าจริงๆแล้ว DaBaby เนี่ย คุณจะมองว่าแก๊ง ก็แก๊ง คุณจะมองว่าใจ ก็ใจ แต่ก็ดูแล้วกันฮะว่าไอ้แก๊งไอ้ใจเนี่ยมันพาคุณมาอยู่ตรงจุดนี้นี่แหละ แล้วจะบอกง่ายๆเลยฮะ สุดท้ายในวงการเนี่ยไอ้พวกคนที่มันใจกันโอ้โหทุกคนใจกูแก๊งกูขายยากูยิงกูซ่าทุกเลยปัจจุบันตายห่าหมดแล้วฮะ <laughs> ตายหมดแล้วทุกคนที่ซ่าซ่าเปรี้ยวๆเนี่ยแม่งไม่มีใครอยู่รอดหรอกมีแต่คนฉลาดเท่านั้นฮะที่อยู่รอดคนที่เข้ามาเพื่อทำธุรกิจทำสิ่งที่เขารัก ที่นี่ฮะคือวงการเพลงไม่ใช่วงการนักเลงฮะต่อให้มึงจะเป็นนักเลงก็เรื่องของมึงไม่มีใครสนใจฮะ อย่าเอานิสัยส่วนตัว ที่ตัวเองคิดว่ามันดีมาสู่จุดภายนอกให้คน สาธารณะได้รับรู้ฮะเพราะว่าทุกคนคิดไม่เหมือนกันนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้ผม รู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะคิดอะไรฮะ ถ้าคุณเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ย ไม่ต้องไปพูดหรอก <laughs> จริงๆฮะดู DaBaby เป็นตัวอย่าง เรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยว DaBaby ก็กลับมาเหมือนคริสบราวน์ไงคริสบราวน์ต่อยรีฮันน่ายับเลยไอ้เหี้ยโดนแบนไปตั้งหลายปีสุดท้ายก็กลับมาได้ ความแตกต่างคือวินาทีนี้ฮะ สังคม LGBTQ dominate โลกใบนี้ไปมากกว่า 70% แล้วฮะ คุณจะกลับมาได้จริงหรือเปล่า ต้องรอดูกันต่อไป แล้วเพื่อนๆที่ได้รับสารทั้งหมดที่ผมเล่าไปทั้งหมดเนี่ยคุณยังจะเข้าข้าง DaBaby กันอยู่ไหมหรือคุณคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ ผมฟังเพลงฮะผมไม่ได้ฟังนิสัย ไอ้คำพูดแบบเนี้ย เลิกใช้ได้แล้วครับ นี่คือวงการฮิปฮอปมึงเข้าใจคำว่าฮิปฮอปไหม ฮิปฮอปคือการ represent สิ่งที่ตัวเองเป็น คือการพูดสิ่งที่ตัวเองเป็น เพราะฉะนั้น สิ่งที่มึงออกมาพูดในโลก public ที่ไม่ได้พูดในเอง ในเพลงหรืออะไร มันก็คือตัวมึงนั่นแหละมันแปลว่ามึงเหี้ยเว้ย ถูกไหมเพราะฉะนั้นฮะ นี่คือฮิปฮอปกูบอกแล้ว มันใช้ไม่ได้หรอกไอ้คำว่ามึงนิสัยยังไงไม่เกี่ยวกูฟังแต่เพลงไม่ใช่ฮะเพราะเพลงสื่อถึงตัวมึง สิ่งที่มึงพูดก็สื่อถึงตัวมึงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสิ่งที่มึงพูดมันเหี้ยต่อให้เพลงมึงดีมันก็เหี้ยไอ้เหี้ยแค่นั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามด้วย ไม่ว่าจะวงการไทยหรือนอกด้วยสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.